จริงซึ่งสมุทยะ คือเหตุเกิดของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัตถังคมะ คือความดับไม่เหลือแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะคือรสอร่อยของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอาทีนวะ คือโทษของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะ คืออุบายเครื่องออกพ้นไปของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชาย่อมตามนอนแก่บุคคลนั้น บุคคลนั้นหนอยังละราคานุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาไม่ได้ ยังบรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเวทนาไม่ได้ ยังถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาไม่ได้ เมื่อยังละอวิชชาไม่ได้ และยังทำวิชชาให้เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว เขาจะทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้น ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จักมีได้
ค่อยคุยยางแล้วค่อยคุย
เพราะอาศัยจมูกด้วย กลิ่นทั้งหลายด้วย
เบิ่งหนทาง ตาเบิ่งหนทาง
จึงเกิดฆานวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้าง เป็นทุกข์บ้าง ไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุขบ้าง บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องอยู่ ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะ ย่อมตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่ เขาย่อมเศร้าโศก ย่อมระทมใจ ย่อมคร่ำครวญ ย่อมตีอกร่ำไห้ ย่อมถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะ ย่อมตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุขถูกต้องอยู่ เขาย่อมไม่รู้ตามเป็นจริง ซึ่งสมุทยะ คือเหตุเกิดของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัตถังคมะ คือความดับไม่เหลือแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะ คือรสอร่อยของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอาทีนวะ คือโทษของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะ คืออุบายเครื่องออกพ้นไปของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชาย่อมตามนอนแก่บุคคลนั้น คนนั้นหนอยังละราคานุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาไม่ได้ ยังบรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเวทนาไม่ได้ ยังถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาไม่ได้ เมื่อยังละอวิชชาไม่ได้ และยังทำวิชชาให้เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว เขาจะทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้น ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จักมีได้ เพราะอาศัยลิ้นด้วย รสทั้งหลายด้วย จึงเกิดชิวหาวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการนั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนาอันเป็นสุขบ้าง เป็นทุกข์บ้าง ไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุขบ้าง บุคคลนั้นเมื่อสุขเวทนาถูกต้องอยู่ ย่อมเพลิดเพลิน ย่อมพร่ำสรรเสริญ เมาหมกอยู่ อนุสัยคือราคะ ย่อมตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อทุกขเวทนาถูกต้องอยู่ เขาย่อมเศร้าโศก ย่อมระทมใจ ย่อมคร่ำครวญ ย่อมตีอกร่ำไห้ ย่อมถึงความหลงไหลอยู่ อนุสัยคือปฏิฆะ ย่อมตามนอนแก่บุคคลนั้น เมื่อเวทนาอันไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่สุขถูกต้องอยู่ เขาย่อมไม่รู้ตามเป็นจริง ซึ่งสมุทยะ คือเหตุเกิดของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัตถังคมะ คือความดับไม่เหลือแห่งเวทนานั้นด้วย ซึ่งอัสสาทะ คือรสอร่อยของเวทนานั้นด้วย ซึ่งอาทีนวะ คือโทษของเวทนานั้นด้วย ซึ่งนิสรณะ คืออุบายเครื่องออกพ้นไปของเวทนานั้นด้วย อนุสัยคืออวิชชาย่อมตามนอนแก่บุคคลนั้น คนนั้นหนอยังละราคานุสัยอันเกิดจากสุขเวทนาไม่ได้ ยังบรรเทาปฏิฆานุสัยอันเกิดจากทุกขเวทนาไม่ได้ ยังถอนอวิชชานุสัยอันเกิดจากอทุกขมสุขเวทนาไม่ได้ เมื่อยังละอวิชชาไม่ได้ และยังทำวิชชาให้เกิดขึ้นไม่ได้แล้ว เขาจะทำที่สุดแห่งทุกข์ในทิฏฐธรรมนี้ได้นั้น ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จักมีได้